แสงสีส้มของดวงอาทิตย์ ที่กำลังจะลับขอบฟ้า ทาบทามไปบนผืนน้ำทะเลอันกว้างใหญ่ ลุงสมหมาย นั่งอยู่บนเรือประมงเก่าๆลำเล็กของเขา เฝ้ามองดูอวนที่ทอดลงไปในทะเล ด้วยความหวังว่า คืนนี้จะได้ปลามากพอที่จะเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของครอบครัวได้ เขานึกถึงหน้าป้าศรี เมียรักของเขา ที่นอนอยู่ที่บ้าน รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าที่เหี่ยวย่น ตามกาลเวลา ทันใดนั้น คลื่นลมก็พัดแรงขึ้นอย่างผิดธรรมชาติ คลื่นน้ำทะเล ซัดเข้ามากระทบเรืออย่างรุนแรง จนทำให้เรือ โคลงเคลงไปมา ลุงสมหมายรู้สึกถึงความผิดปกติ เขาพยายามกู้อวนขึ้นมา แต่ว่ามันหนัก ราวกับมีอะไรบางอย่างติดอยู่ เมื่อดึงขึ้นมา เขาก็ต้องตกใจสุดขีด เมื่อเห็นร่างของหญิงสาวผมยาวสยาย ติดอยู่ในอวน ใบหน้าซีดเผือด ดวงตาเบิกโพลง จ้องมองมาที่เขา ลุงสมหมายรีบปล่อยอวนลงทะเลด้วยความตกใจ แต่มืออันเย็นเฉียบของหญิงสาว คว้าข้อมือของเขาไว้ เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้น ไปอยู่ด้วยกันเถอะนะ ลุงสมหมายตกใจมาก รีบสะบัดมือหนี แต่ไร้ผล เขารู้สึกถึงแรงดึงอันทรงพลัง ร่างของเขาถูกลากลงสู่ความมืดใต้ท้องทะเลลึก เสียงร้องดังขึ้นเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่ความมืดจะกลืนกินทุกสิ่ง สามวันต่อมา มีชาวบ้านที่ออกเรือหาปลา พบเรือประมงลำน้อยลอยเคว้งคว้างอยู่กลางทะเล ไร้วี่แววเจ้าของเรือ พวกเขาลากเรือกลับเข้าฝั่ง จึงรู้ว่าเป็นเรือของลุงสมหมาย ป้าศรี เศร้าโศกเสียใจกับการสูญหายของลุงสมหมาย แต่ก็ยังมีความหวังว่า สักวัน ลุงสมหมายอาจจะรอดกลับมา หนึ่งเดือนผ่านไป ชีวิตของป้าศรี เริ่มกลับเข้าสู่ภาวะปกติ จนกระทั่งคืนหนึ่ง ขณะที่ป้าศรีกำลังนอนหลับอยู่ เธอรู้สึกเหมือนมีมืออันเย็นเฉียบ มาแตะที่ไหล่ แต่เมื่อลืมตาขึ้น ป้าศรีก็ต้องตกใจสุดขีด เมื่อเห็นร่างของลุงสมหมาย ยืนอยู่ข้างๆเตียง ใบหน้าซีดเผือด มีน้ำทะเลไหลออกจากปากและจมูก ข้ากลับมาแล้ว ข้าจะพาเอ็งไปอยู่กับข้า ที่ใต้ทะเลลึก ที่ที่เราจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไป เสียงกรีดร้องดังลั่นบ้าน เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านที่อยู่ในละแวกใกล้เคียง ที่ได้ยินเสียงร้องของป้าสมศรีเมื่อตอนกลางคืน พวกเขามาที่บ้านของป้าสมศรี เมื่อเปิดประตูเข้าไป พบเพียงบ้านที่ว่างเปล่า เหลือเพียงกลิ่นคาวปลาและน้ำทะเล อบอวลอยู่ในบ้านหลังนี้